วัสดีค่ะทุกคน หนาวบ่ เราจะพาชมสวนผักแม่ทองนะ อันนี้สะระแหน่แม่ อันนี้ก็คือพลูคาว อันนี้ก็ต้องเป็นผักอะไรนะ อ่อมแซบ อ่อมแซบค่ะพี่น้องค่ะ ต้นทับทิม เสียงนกร้องเยอะมาก มะเขือผักกาดหิน เริ่มเป็นดอกอะเด้ อันนั้นมะเขือเทศแล้ว นี่ผักชีแม่น่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์ บรรยากาศบ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะ สวน 39 ตารางวาของเรานะคะ นะคะ นะคะ อันนี้คือคะน้า งามแฮง พาพี่น้องชมผักบุ้งแม่เก็บใส่ส้มมาหน่อย คะน้า คะน้า คน อันนี้คืออะไรของเรา กะหล่ำปลีค่ะ แดงไป มันเช้ามืดอยู่นะตอนนี้ เสียงนกก็สิหลายแน่ แล้วก็มีบวบด้วยนะ รอให้สายกว่านี้ จะงามกว่านี้นะทุกคน ว้าว ใบใหญ่เท่าเลอเลยนะ ดอกผักกาดเหลือง บักพริก พริกศรีสะเกษแน่นอนเลย บอกว่าแม่บอกว่ามี ดอกผักพี่น้องค่ะ นี่ว้าว บักพริกก็ ปั๊บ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  แล้วก็บวบ บวบดกมากนะทุกคน นี่ดอกกะหล่ำ เราไปยืนอยู่มุมโน้นนะ สวน บักถั่วแล้ว ดูถั่วสิ เสียงเนาะ ถั่วตำได้นะทุกคน ห่วย นกคือหลายแท้ แกงใส่อ่อม อันนี้ก็จะเป็นบวบเหลี่ยมเด้ ก็ดกแท้ทุกคนค่ะ มะม่วงกำลังออกดอก มะม่วงแอปเปิ้ล แม่ปลูกไว้นะ บรรยากาศเย็นๆ ยามเช้าค่ะ พาชมสวน